ขี้ดื้อ จอมดื้อ เหนื่อยแล้ว
หมดแล้วข้าวต้ม
เหนื่อยแล้ว ดูที่น่ะ ท้องมันน่ะ
อ้วน
ท้องมันจะแตก ทองมานี่ ทอง
ทอง
มานี่เร็วๆ เอามาเร็วๆ หวัดดีก่อน เร็ว หวัดดีดิ หวัดดีลูก หวัดดี หวัดดี เอาเงินหวัดดี เออ เงินหวัดดีก่อน เอาเงินหวัดดีก่อน หวัดดีลูก เร็ว หวัดดีครับ อ่ะ ทองหวัดดีด้วย โอ้ย กัดเจ็บ ทองมานี่ ตีก่อนดิ ตีสิ หวัดดี
ทอง
อ่ะ ทองหวัดดีก่อน เร็ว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  ลุก ลุกขึ้น
เรียกก็ไม่มา
อ่ะ ทอง จะไปไหน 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 เดี๋ยว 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 ดื้ออะ
นี่ นี่
นอนลงเลย
ปากนะ เออ ตีปากนะ กัดตีปากนะ
นอนเลยนะ มันชอบหยอกก่อน หยอกกันแรง อ้าว